เช้าเช้า
อ๋อแต่เขา print and blow ในไทยแลนด์อ๋อเขาพิมพ์ blow ในไทยประกอบแล้วลูก in Thailand
ยังไม่มีไอคีมาตอนลูกสามเดือน
อ่ะโอเคโอเคโอเคอ่ะไม่เป็นไรเขาไม่ได้เป็นของในความในประเทศไทยไม่น่าเชื่อเลย อ่ะนี่ Fantastic Four แล้วเขาบอกว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่อีกกลุ่มหนึ่งที่ประกอบไปด้วยสี่เทพ
ด้วย
แล้วศัพท์มันก็เป็นศัพท์ที่ใหม่ไม่เจอในชีวิตเลยนะลูก
ดูตรงนี้สิ
คนนี้คืออะไร
ไม่รู้
เออ
<laughs>
Nefarious Nemesis The Fantastic Four Face Countless Variant อ๋อ มันเป็นผู้ปีศาจที่เขาต่อสู้กับ Fantastic Four
อ่าไม่กินข้าวกันแล้ว
นี่ก็เป็นเจ้าเหมือนกันเหรอ
เขาเป็นศัตรูของเอเวนของของ Fantastic Four ลูกเขาเป็นศัตรูเขาเป็นศัตรู
โอ้
อ๋อ มี Doctor Sue Storm ด้วยไอ้น้องพี่ธีกินข้าวยังอ่ะ
ยังไม่ได้
กินวันนี้จะกินหมดไหม
พี่อิ่มเกินไป พี่อิ่มเกิน
โอ้ยหนังสือจบแล้ว ถ้าอิ่มหนังสือจบแล้วหนังสือจบแล้วหนังสือจบ
เมีย เมียยังไม่อิ่ม
กินข้าวอีกคำหนึ่งก่อนแล้ว
ดูสิมีอีกอันหนึ่งโร
ถ้าพี่ธีไม่กินข้าวใหม่ก็ไม่มีแรงอ่านหนังสือหรอกค่ะ
โร
อะไรนะ
ดูสิอีใบตัวใหญ่มาก
ขนาดนั้นเลยเหรอ Who is he?
I don't know.
นี่เขาชื่อกาแล็กตัสป่ะ
อะไร เด็ดเด็ด
นี่ไงคนนี้เขาชื่อกาแล็กตัสกาแล็กตัส he was born
ดูสิ ช้างเลยกูด้วย
Galen the long survivor of a time before the birth of the universe
กันมาทอย แร ก โอ้แพนด้วย
โอ้โห เขาอยู่มาเก่าแก่กว่า
ดูสิทอง
อ๋อทอจริงๆด้วย
อ๋อทุกคนอยากบอกว่าคลิปสองทุ่มวันนี้น่ารักมากเลยเมื่อกี้เขาเล่นชักเขยอกันใช่ป่ะเสร็จละ พี่ชายเขาก็เล่นชักเขยอแข่งกับน้องสาวเขา
ว่า
น้องสาวเขาก็แรงน้อยเขาก็ล้มร้องไห้ลงไปกลิ้งอยู่กับพื้น
ดูสิ ดูสิก็มีทองอีกอัน
น้องพีเขาเข้าไปปลอบเลย
ดูสิก็มีทองอีกอัน
เข้าไปดูเข้าไปดูตอนสองทุ่มนะ
อ๋อ over years after century of my ไหนไม่ก็อ่านก็ไม่เห็นแล้วนะลูก
อย่าลืมดูคลิปน่า รัก
อ๋อ พี่ว่าทอเขาใช้ค้อนอันเนี้ยต่อสู้กับกาแลนตัสใช่ไหม
โลกี
คนนั้นคือโลกิเหรอลูก อ๋อโอเค
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เจอของทอง
เป็นไร
เธอ
เป็นไร
พี่ใหม่คะ
อยากกินกล้วย แต่มันกินไปตั้งเยอะแล้วไง ก็เลยไม่ให้กินก็เลยร้องไห้
อ่ะวันนี้เรามาคุยกันก่อน เราตกลงที่วันนี้เรากินข้าวได้เท่านี้เนาะนี่หมายไม่ว่าถ้าอิ่มแล้วจริงๆ โอเคไหมงั้นเอาจานไปเก็บเอาจานบายอะไรคะ
เออ
<laughs> ด้วย
ไม่ได้อิ่มเกิน
อ่ะเอาจานไปให้ป้านุชแล้วไปสารภาพว่าพี่ธีอิ่มเกินน้องพีแล้วลูกเป็นไรไหม เอาจานไปให้ป้านุชแล้วไปสารภาพซะว่ากินข้าวไม่หมด อ้วนอ้วนเอาอะไรคะ เดี๋ยวอีใหม่ไปหาหนังสือเล่มใหม่ดีกว่าลูกเอาเล่มที่มันเล่าแล้วมันเร้าใจดีไหมดีไหมคะ
อ่านอีกไหมอ่านอีกไหม
อ่านอีกไหม เอาเรื่องอะไร ไปเลือกหนังสือกันไหมคะ โอเคไปเลือกหนังสือไปช้อปปิ้ง
<laughs>